นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดย นิติพลคลินิก สนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia Latitude Condo เอ แบค บางนา บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน โรงงานผลิตจอสกรีน แอล อี ดี Ice แอล อี ดี
บิวเป็นคนโกะค่ะ แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องด้วย ก็เลือกที่โกะเหรอคะ เหตุการณ์หนึ่งไปเดินเล่นสยาม ปวดมากเลย ทำไงดี เข้าไปปุ๊บเฮ้อพอเสร็จปุ๊บเดินออกมา เจอผู้ชาย แล้วเขาหันมา <laughs> เขินมากอะไม่รู้ทำไงก็เลยต้องวิ่งออกจากห้องน้ำก็โกะแล้วเป็นอย่างนี้บ่อยด้วย ความสามารถพิเศษของบิวค่ะ บิวชอบเลียนแบบพี่ตุ๊กกี้ค่ะ บิวชอบพี่เขาที่พี่เขาเป็นธรรมชาติค่ะทำให้หนูแบบหัวเราะได้ทุกครั้งเวลาที่พี่เขาออกมา บิวชอบพี่เขามาก ชอบเลียนแบบท่าเต้นมากค่ะ ท่าท่าประจำของเขาเออ <laughs> ชอบมากเลย บิวเป็นคนชอบร้องเพลงมากค่ะ เคยคิดว่าถึงแม้ว่ามือเนี่ยจะขาดไปนิ้วไม่ครบ หรือว่ายังไงแต่เสียงก็อย่าหายไป เพราะหนูจะไม่มีความสุขเลย
แสดงว่าเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมาก
อืมครับจริงๆผมชอบบุคลิกแบบนี้นะครับดูแบบจริงใจดีอะครับ
อืม
ดูไม่ปั้นแต่งดูแบบ ดูคิดว่าอยู่ด้วยคิดว่าน่าจะสนุกสนานหัวเราะอะ
เนาะดูเป็นคนสนุก
ธรรมชาติดี นะธรรมชาตินะฮะ
อืมครับ
เอางี้เราให้ด็อกเตอร์ขวัญใจสแกนน้องบิวเลยค่ะ
ฮะ
ออร่า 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 คุณมีออร่าไหม ว้าว ได้ใจจริงๆเลย สาวน้อยคนนี้ จุดเด่นของเธออยู่ที่ความยาว มือยาวแขนยาว นิ้วยาว ไม่รู้ว่าสายตายาวหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปวัด เท่ผสมน่ารัก แต่งตัวได้ใจด็อกเตอร์ขวัญใจจริงๆ โชว์สะดือเข้าไปเยอะๆนะน้อง ไม่ต้องกลัว เพราะว่าด็อกเตอร์ขวัญใจมีมหาหิง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำหนัก สี่สิบสี่ รอบอก ยี่สิบแปดจุดห้า เอว ยี่สิบห้าจุดห้า สะโพก สามสิบเอ็ดจุดห้า อายุ ยี่สิบ เอง ออด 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 ออด
ด้วยตัวของน้องบิวนะน้องบิว
น้องบิว
บิวน้องบิวนะฮะก็ character หรือว่ารูปร่างหน้าตาพี่ก้องสนใจนะ พี่ก้องว่าเขามีอะไรที่มันโดดเด่นดีแล้วก็สำคัญสุดเลยเอ่อมีหน้าที่แบบว่าพี่ว่าได้รูปหน้าที่น่าจะสวยในอนาคตได้
ค่ะ
พี่ก้องให้ดังค่ะ
อืม
อืมครับ คือผม ผมมากลับรู้สึกว่าผมประทับใจใน วี ที อาร์ มากกว่า คือตอน
อืม
คือจุดเด่นของน้องเขามันไม่ใช่รูปร่างหน้าตาในความคิดผมนะครับผมรู้สึกว่าเป็นบุคลิกเขาอะที่ที่มาดูน่ารักดูสดใส ก็คือยังไงผมก็ ให้ดังครับ
คือให้ดังทั้งคู่แต่ชอบกันไปคนละจุดนะคะอย่างนั้นเราไปพบกับน้องบิ๊วเลยค่ะ <laughs> แค่ท่าเปิดตัวก็จริงใจมากเลยนะคะ
ครับ
คือดีใจแล้วไม่ต้องเก็บไว้เลย
สวัสดีค่ะ ชื่อบิวค่ะ อลิสาวิไลชนค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
น้องบิวเรียนอยู่ที่ไหนคะ
อืม
อยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
เกษตรศาสตร์คณะอะไรเอ่ย
สังคมศาสตร์ รัฐศาสตร์ค่ะ
สูงอย่างนี้เคยเดินแบบปะ
เคยครั้งหนึ่งค่ะ
เหรอฮะตอนนั้นเดินเสื้อผ้าเป็นแบบราตรีหรือเป็นแคชชวล
ทั่วไปค่ะ ชุดใส่ไปเที่ยวค่ะ
เหรอฮะ
อืม
ค่ะ
ไหนเดินพี่ดูได้ไหมอยากเห็น
เอาเลยเหรอคะ
เดินเดินดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่าอ่า
ทำ
อ่ะปรบมือหน่อย
เนี่ยเดิน
หน้า
เดินรอบเนี้ยเดินรอบเนี้ย
พวกเรา วางไมค์ก่อนก็ได้นะคะ
อ่าถอยหลังไปก่อนก็ได้นะคะ
อ่ะ
โอ้โหดูมาดมั่น
โอ้โห
น้องควรจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับกางเกงยีนเพราะว่าใส่สวยมากนะคะ
อืมครับ
ขายาวยาว
อุ้ย ปรบมือหน่อยครับ
พี่ว่าเวลาหนูเดินแบบกับที่หนูพูดตอน วี ดี ที อาร์ นี่ฉันต่างคนละบุคลิกเลยเนาะ
ครับ
มันต่างกันมากเลยเนาะ
ตะโห
ค่ะ เดินแบบแล้วสวยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณ
อืม
ชอบสีหน้า
ค่ะ
ชอบไหมชอบเดินแบบไหมครับ
ท่าทาง
ก็ชอบค่ะ ชอบทุกอย่าง
เวลาเดินแบบแล้วรู้สึกหน้าน้องเขาสวยค่ะ
อืม อืม
สวยกว่าเวลาไม่เดินแบบสวยกว่าเวลายืนเฉยๆนะคะ
ครับ อันนี้จะดูเหมือนโกโก้ดูแบบ
ใช่
นิดนึงใช่ไหมครับ
<laughs> เป็นคนโกโก้หรือเปล่าคะ
ก็ค่ะ ค่ะ
อืม
ร้องไห้ง่ายไหม
ไม่ค่ะ ไม่ง่าย
ยาก
ค่ะ
เคยเล่นมิวสิกวิดีโอหรือละครอะไรไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
อืม อยากดูเขาแสดงก็ล่ะน้องคุณแพม
อยากดูอยากดูอยากดูอยากรู้ว่าบุคลิกแบบนี้ความมั่นใจแบบนี้โพสท่าได้แบบนี้แล้วเสียงจะเป็นแบบไหน
อ่ะอยากดูแล้วครับ
ค่ะ
เริ่มได้เลยค่ะ
ฮู ฮาฮูฮาฮาฮาฮู ฮ่าฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮู ฮ่าฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮู ฮ่าฮู ฮ่าฮ่า ก่อนที่จะเชื่อเธอหมดใจ ขอได้ไหมให้ฉันได้ฟัง ความเป็นจริง ที่ออกมา จากหัวใจ สิ่งที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา อ้าวปรบมือกันหน่อยแล้ว สวัสดีค่ะ อ้าวขวามือไปทางนี้ แล้วเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังเอ้าไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้ายอยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ใช้ร้องประจำหรือเปล่าจ๊ะน้องบิว
ค่ะบ้างค่ะ
ประจำ
ค่ะ
เป็นเพลงเก่ง
ไม่ขนาดนั้น
อ่ะ
แต่ก็ฝึกไปเรื่อยๆค่ะหลายๆเพลง
พี่ว่าหนูเลือกเก่งนะ เพราะประโยคที่ขึ้นเนี่ยมันดึงให้เราสนใจได้ทันทีเลยจริงไหมฮะผู้ชม ประโยคแรกเนี่ย มันสามารถดึงให้พี่สนใจได้ถึงแม้ในบางช่วงเนี่ยมันจะดูแล้วพี่ว่ามีเพี้ยนๆเนี่ยต้องถามคุณแพมนะพี่ไม่แน่ใจ
ค่ะเจ็บคอค่ะช่วงนี้ไม่สบายค่ะเป็นแผลในคอสองข้างเลย
ค่ะ อื
โอ้
ค่ะ
ม
ครับ
มีข้อแก้ตัวทันที
อย่างรวดเร็วด้วย
อย่างรวดเร็วทันที พี่ว่าลีลาในการแสดงเนี่ย หนูแสดงได้อย่างธรรมชาติ พี่ว่า มีการฝึกฝนท่าแบบอย่างนี้พวกอย่างนี้บ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ดีที่หนูแสดงได้เป็นธรรมชาตินะดูไม่ค่อยรู้สึกว่าฝึกมาถ้าไม่ลึกจริงๆถึงจะไม่รู้นะ
ค่ะ
ฉะนั้นเองอย่าให้แพทเทิร์นตรงนี้มาทำลายความเป็นธรรมชาติในตัวหนู
ค่ะ
ตอนนี้มันเริ่มเกือบมาทำลายความเป็นธรรมชาติในตัวหนูละ หนูต้องระวัง นะคะเพราะถ้าเกิดหนูฝึกจน pattern แบบนี้ปั๊บมันจะกลายเป็นหุ่นยนต์
ค่ะ
มันจะไม่ใช่สิ่งที่มาจากตัวตนของเราจริงๆ
ค่ะ
นะคะมันเริ่มมาแล้วความมีรัศมี แต่อย่าให้เป็น pattern ของหุ่นยนต์เด็ดขาด
ค่ะ
หนูมีเสน่ห์ มีความน่าสนใจมีใบหน้าที่โดดเด่น นะคะ พี่ก้องให้หนูดังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ก็ ถือว่า character สนุกสนานของเราเนี่ยมันมันใช้กับเพลงนี้ได้ได้เหมาะมาก คือแบบว่าตอนจังหวะขึ้นมาฮูฮานี่ผมผมก็ฮูฮาในใจไปแล้วอะครับ แล้วก็ มีเอ่อสามารถเลือกจุดเด่นได้ดีคือใบหน้าของเราก็ยิ้มแย้มใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็มีการผูกเสื้อโชว์หน้าท้องขาวๆเป็นแบบเป็นจุดสนใจ
อุ้ย
เขาโชว์ที่เสียง
พี่แพมยังไม่ได้ไปมองตรงนั้นเลย เต๋อมองแล้วเหรอคะ
มันแวบไปนิดนึงครับบางทีครับ
เหรอพี่แพมยังไม่เห็นนะพอพูดเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย
ไม่พอผูกคือเหมือนแบบ save ไว้ก่อนไงแบบเราผูกเสื้อปุ๊บถ้าสมมติว่าเราโชว์ไม่ดีหน้าท้องเราก็ดี
อ๋อ อ๋อ
โอ้
ถูกไหมมัน
มันเกี่ยวกันมากเลยคุณเต๋อมันเกี่ยวกันเลยเนาะ
ครับครับโทษทีครับ
<laughs>
นั่นแหละครับแต่ว่าโดยรวมไม่รู้สึกเบื่อเลยรู้สึกสนุกมากแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือการ balance เสียงตัวเองครับเพราะว่าบางทีในจังหวะที่แบบเพลงกำลังสนุกเราแบบตุ้มเข้ามาบางทีเราต้องเอาอาจจะต้องเอาไมค์ห่างปากเรานิดนึงเพราะว่าเสียงมันจะดังเกินไปแล้วมันตกใจ นะครับก็แต่ว่าโดยรวมถือว่าสนุกมาก happy มากเพราะฉะนั้นผมให้ดังครับ
ขอบคุณค่ะ
สองในสามไปแล้วนะคะก็ พี่แพมเป็นคนที่ถ้าดูแต่รูปของหนูเนี่ยไม่ได้รู้สึกประทับใจแต่เมื่อได้เห็นตัวจริงมันยืนอยู่บนเวทีนี้เห็นหนูเดินแบบด้วยความมั่นใจเห็นรอยยิ้ม ท่าทางที่บางทีมันดูแสดงออกถึงความโก๊ะๆในตัวหนูนะคะเป็นตัวของตัวเองและการ entertain ผู้ชมได้อย่างมั่นใจมากนะคะ ทั้งๆที่ไม่สบายอยู่แต่แสดงออกมาแบบสนุกร่าเริงเหมือนโลกนี้เป็นโลกสดใสของฉันคนเดียวและฉันก็เป็นนางเอกอยู่ในโลกของฉันเนี่ย
อืม
นี่แหละคือออร่าในตัวของคุณนะคะและออร่าแบบนี้คือสิ่งที่รายการ Thailand's Most Famous กำลังเฟ้นหาอยู่
อืม
พี่แพมให้น้องบิวดังค่ะ
เอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
๊ เดินแบบออกไปเดินแบบออกไปได้ไหมครับ
เดินแบบ
เดินแบบ
เอาไปเลยนะคะ
ออกไปด้วยเดินแบบออกไปด้วย
เดินแบบออกไปเลยครับ
อ่าได้ค่ะได้
นี่
โอ้โห โอเค
มีโพสท่าด้วย
เอ้ย
โอ้ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ต้อนรับนะครับต้อนรับนะครับต้อนรับครับยังยังยังแม่เขาอยู่นี่
โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ว้ายแม่อยู่นี่เหรอ
อ๋อ ต้องบอกว่าคุณแม่ยืนดูน้องแสดงเนี่ยน้ำตาคลอเลย
โอ้ ใช่ครับ
นะครับ
ยินดีด้วยนะครับให้ก่อนก่อนครับคุณแม่ครับตอนนี้คุณแม่มีน้ำตานะครับรู้สึกไงบ้างครับคุณแม่
ก็ดีใจค่ะเขาทำเต็มที่และเป็นความความหวังของเขาเป็น
แล้วเขามี
ความรักของเขาที่เขาได้ร้องเพลงค่ะ
ครับ
มีแววแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะเขาชอบการแสดงเขาจะบอกคุณแม่ว่าเอ่อถ้าเขาได้ขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วก็มีคนตบมือให้เขาเขาก็มีความสุขแล้ว
อ๋อ ต้องถามน้องบิวถามน้องบิวเพราะว่าอยู่หลังเวทีพวกเราสองคนแอบมองอยู่
ก็เลย
ครับ
หน้าเครียดมากคิ้วขมวดเลยเออแต่พอขึ้นไปบนเวทีกลับเป็นคนละคนเลยเออนี่ยังไงอย่างนี้ยังไง
ก็มันก็ต้องทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังอะค่ะแล้วเวลาออกไปอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องทำตรงนั้นให้ดีที่สุด
วันนี้คุณทำได้ดีมากดังนะครับน้องเบลคร
ขอบคุณครับ
ับ
เป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก ไทยประกันชีวิต กานิเย่เมน Charcoal Black Foam สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ True Move H สาม จี Plus Nat B จาก Mega We Care Superstar College of Asia Latitude Condo เอ แบค บางนา Palladium World Shopping ยู ทู Pay ที วี Ice แอล อี ดี บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์